สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมเป็นครูเกษียณอายุ ตอนนี้ก็อายุ80 ปีแล้ว อยากแบ่งปันประสบการณ์จึงหาเรื่องแปลกๆที่ไม่ซ้ำใครมาอ่านลง YouTube ถ้าท่านจะกรุณาก็กดติดตามสัก1,000 คน และมี ก็เท่ากับว่าท่านได้เยียวยาชีวิตผมไว้ กรุณาช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลในชื่อเรื่อง ตอนนี้เป็นตอนที่ 7มีชื่อว่า ขูดกระเพาะปัสสาวะ วันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2562 เวลา 6 โมงเช้าผมเดินทางจากบ้านที่อำเภอปะทิว โดยครูอีทลูกสาวคนเล็กทำหน้าที่โชเฟอร์ขับรถ พาผมไปโรงพยาบาลชุมพร และพอขับมาถึงที่จอดหน้าโรงพยาบาล ครูอ้อนลูกสาวคนโตครูนอกระบบโรงเรียนเปิดบ้านสอนศิลปะเด็กชื่อบ้านรักศิลปะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองชุมพร ได้นำรถเข็นคนป่วยมารับช่วง พาผมในสภาพ มีสายสวนปัสสาวะและถุงปัสสาวะห้อยสายเอว ไปยื่นบัตรผ่านขั้นตอนต่างๆ ก่อนจะได้พบหมอ ซึ่งแผนกของผมคือ แผนก หรือตึกศัลยกรรม ขณะครูอิทต้องนำรถ ไปหาที่จอด แล้วจึงจะย้อนกลับมาสมทบกับครูอ้นต่อไปได้ ผมนับว่าโชคดีที่ลูกสาวสองคน คนเล็กอยู่กับผม คนโตอยู่ในเมือง แถมจัดว่าเป็นคนกว้างขวางทั้งในแวดวงหมอและพยาบาลเพราะครูอ้อนสอนศิลปะวาดรูปให้กับลูกๆของหมอและพยาบาลที่ไปเรียนที่บ้านของเธอ หลังเสียเวลาไปกับกระบวนการยื่นบัตรวัดความดัน และชั่งน้ำหนักโดยมีเครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดความดัน วางไว้ให้คนไข้และญาติทำเอง จากนั้นผมก็ไปนั่งรอให้เจ้าหน้าที่เรียกชื่อ รออยู่จน 11 โมงกว่าๆเพราะคนป่วยมีจำนวนมาก ผมก็ถูกสั่งให้พาตัวไปที่ตึกหมอพร แต่ต้องรอให้พนักงานเข็นเปลมาเข็นไป นั่งรออยู่กว่า10 นาทีพนักงานเข็นเปลยังไม่มา เพราะคนป่วยแต่ละวันมีมาก พนักงานก็ทำไม่ทัน ครูอ้อนและครูอิทจึงเข็นรถที่ผมนั่งพร้อมถือ ปึกเอกสารรายละเอียดการตรวจ ที่เจ้าหน้าที่พยาบาลยื่นให้ พาผมออกจากตึกที่มีหมอประจำห้องตรวจ ไปตามทางเดินระหว่างตึกไปยังตึกหมอพร ก่อนขึ้นลิฟต์ไปสู่ชั้นที่ 7 หลังถูกเข็นออกจากลิฟต์ผมก็ได้รับการส่งตัวให้กับพยาบาลประจำห้องชั้น 7ไปขึ้นเตียงเป็นห้องคนไข้รวม มีป้ายเขียนว่า คนป่วยอาการค่อนข้างหนัก ที่มีเตียงผู้ป่วยเรียงเป็นแถวอยู่สองขวากซ้ายขวา ขวากละ6เตียง ผมนอนอยู่เตียงที่2ขวากซ้าย หลังขึ้นนอนได้ราว 2-3 นาที พยาบาลก็มาถามนั่นนี่และจดบันทึกพร้อมใช้ประหลอดวัดไข้เสียบที่ใต้รักแร้ และใช้สายท่อแบนสายท่อลมแบนๆมาพันต้นแขนเพื่อวัดความดัน วัดเสร็จก็บอกว่าไม่มีไข้ความดันปกติ จากนั้นก็เดินหายไปยังวอร์ดที่อยู่ด้านใน ผมจึงถือโอกาสหลับตาเพื่อผ่อนคลายจากที่ต้องนั่งแกลวอยู่บนรถเข็นในตึกแรก นานถึง3 ชั่วโมง ทว่าก็ไม่ทันได้หลับเมื่อพยาบาลถือเข็มและอุปกรณ์การเจาะเลือดลงมาที่เตียงบอกว่า ต้องเจาะเลือดเพื่อนำเลือดไปตรวจวิเคราะห์หาเชื้อ HIV เธอเจาะเลือดและดูดเลือดของผมไปประมาณ1 ใน 3ของหลอดเข็มฉีดยา โดยดูดจากเส้นเลือดบริเวณใกล้ข้อมือด้านซ้าย แล้วก็จะค้างเข็มเจาะไว้เพื่อเป็นทางผ่านของยาฉีดหรือสายน้ำเกลือในลำดับต่อไป ทว่าเธอพลาดทำให้เส้นแตก จึงต้องถอดเข็มออกแล้วโปะก้อนสำลีไว้ หลังจากพยาบาลคนแรกเจาะเลือดผมหายไปสักครู่ พยาบาลคนที่สองก็มาเจาะเส้นเลือดที่ใกล้ข้อมือขวาของผมอีกครั้ง เพื่อไว้สำหรับให้น้ำเกลือและฉีดยาโดยไม่ต้องเจาะใหม่อีก แต่น้ำเกลือขวดเล็กก็ถูกนำมาแขวนไว้เหนือเสาให้ผมได้นอนดูเล่นต่อไป นอนเล่นไปได้ไม่กี่นาที ถาดอาหารเที่ยงมื้อแรกของโรงพยาบาลก็ถูกยกมาวางบนปลายเตียง ผมรีบจัดการกับอาหารเที่ยง เรื่องรสชาติของอาหารในโรงพยาบาล อย่าได้ถามหาความอร่อยเป็นอันขาด ไม่ว่าที่โรงพยาบาลไหน และใครที่พอชิมอาหารโรงพยาบาลไม่ถูกปาก แล้วไม่กินแต่ไปซื้ออาหารจากข้างนอกกินนั้น เท่ากับท่านทำให้การรักษาโรคของหมอยิ่งยากที่จะหาย การรับประทานอาหารในโรงพยาบาลจึงต้องทำใจ รับประทานให้หมดนั่นคือการปฏิบัติธรรม และทำให้การรักษาของหมอมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นอันนี้ผมคิดเองนะครับ หลังจากผมรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จก็ต้องกินยาหลังอาหารที่พยาบาลเอามาวางให้ ขณะที่ลูกสาวของผม2 คนที่มาเฝ้าไข้ ถูกทางโรงพยาบาลให้ไปทำการเช็คตรวจเลือด เพื่อบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลเพราะ เป็นที่แน่นอนแล้วว่า ในการผ่าตัดผมที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ หากมีการเสียเลือดมากจากการผ่าตัด ผมจะต้องได้รับการให้เลือดทดแทน เลือดที่อาจจะทะลักออกมา ซึ่งก็เลือดที่เหมาะสมที่สุดก็คือเลือดของลูก2 คน ขณะที่ภรรยาของผมที่เพิ่งจะตามมานั่งอยู่บนม้านั่งยาวหน้าโหวด ที่พยาบาลกำลังทำงาน ส่วนผมจะเงื้อจะแงะมองหาคนช่วยหยิบขวดน้ำ หญิงวัยกลางคนหน้าตาจัดว่าสวยท่าทางการพูดจาบ่งบอกว่า เป็นคนพื้นบ้าน แต่แต่งกายทันสมัย มีหูเสียบของโทรศัพท์มือถือเสียบสองรูหูอยู่ตลอดเวลา เธอฟังเพลงใน YouTube หรือฟังอะไรสักอย่าง ตลอดเวลา สามีของเธอผ่าตัดมีแผลที่หน้าท้อง เธอเองเข้ามาที่ข้างเตียงสามีเป็นคนแรกและนั่งบนเก้าอี้ที่เธอยกมาเธอเห็นกิริยาการของผมก็ถามว่า คนเสื้อเหลืองๆนั่นภรรยาของคุณใช่ไหม จะให้ไปเรียกมาไหมผมตอบว่าครับ เธอก็ลุกไปบอกภรรยาของผมจึงเข้ามาที่เตียง เพื่อมาคอยดูแลผมจนลูกสาวสองคนกลับมา แต่การที่ต้องมายืนอยู่ดูไม่ค่อยดีผมเลยบอกให้เธอกลับไปนั่งที่เดิม ก่อนเธอจะขอตัวกลับพร้อมๆกับครูอ้อนลูกสาวคนโต ทิ้งไว้แต่ครูอิทลูกสาวคนเล็กให้อยู่ดูแลผมต่อไป ตึกหมอพรชั้น 7มีห้องรวมของผู้ป่วย แยกเป็น3ห้อง โดยมีฝาผนังเตี้ยขวางกั้น ส่วนบนมีช่องสี่เหลี่ยมคล้ายช่องลมให้มองทะลุเห็นกันทั้ง3ห้อง บรรจุเตียงผู้ป่วยจำนวนเท่าๆกับห้องแรก คือแบ่งเป็น2แถว แถวละ6เตียง แต่อีก2ห้องมีป้ายบอกต่างกับห้องที่ผมนอน เพราะห้องที่ผมนอนมีป้ายเขียนว่า ห้องผู้ป่วยอาการกึ่งหนัก ส่วนห้องถัดไปจากห้องผมถ้าจำไม่ผิด มีป้ายเขียนว่า ห้องผู้ป่วยที่ต้องดูแลพิเศษ และห้องที่3ก็มีป้ายเขียนไว้อีกอย่าง ซึ่งผมจำได้ไม่ชัดแต่เหมือนจะเขียนว่า ห้องผู้ป่วยอาการขั้นรุนแรงหรืออะไรในทำนองนี้ ก่อนค่ำวันนี้วันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2562 พยาบาลได้มาบอกผมว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ห้ามผมดื่มน้ำหรือกินอาหาร เพราะพรุ่งนี้หมอจะผ่าตัด ผมตกใจและนึกในใจว่า ตกลงผ่าตัดจริงๆหรือนี่ แล้วผมก็ได้แต่ทำใจว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ถึงบทจะตายก็ให้มันตาย ขณะเดียวกันที่ต้องมานอนอยู่ในห้องรวมคนป่วย ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า <coughs> ตกลงหนนี้ ผมจะไม่ได้ย้ายไปเข้าห้องพิเศษเลยหรือห้องพิเศษไม่ว่าง เพราะครั้งก่อนที่หมอนัดให้มานอนโรงพยาบาล ผมมานอนในห้องนี้อยู่แค่ไม่ถึงชั่วโมง ก็ได้ย้ายไปเข้านอนในห้องพิเศษบนชั้นที่ 4ของตึกศัลยกรรม แต่คืนนี้ดูท่าว่าผมจะต้องนอนห้องรวม ตึกหมอพรนี้ตลอดไป แล้วค่ำนี้ผมจะทำอย่างไร ให้นอนหลับ ผมเป็นคนหลับยากถ้ามีเสียงอะไรนิดอะไรหน่อย ผมจะตื่น ลูกเมียรู้ความผิดปกติข้อนี้ของผมดี ทุกคนจึงคอยระวังเวลาผมนอน ขณะตอนยังเช่าบ้านอยู่ ขโมยเคยงัดหน้าต่างบ้านผม2 ครั้ง ผมยังลุกขึ้นมาเปิดไฟไล่ขโมยและส่งเสียงขับไล่ ปัจจุบันขนาดแมวบ้านอื่นปีนเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ผ่านช่องเหล็กดัด ผมยังตื่นทุกครั้ง แล้วคืนนี้ถ้ามีเสียงโอดโอยเสียงเด็กร้องเสียงคนเดินผ่านผมจะหลับได้อย่างไร คราวที่แล้วมาวันแรกก็ได้นอนในห้องพิเศษ แต่พอเข้านอนก็โดนผีหลอกทั้งคืน ผีมาทำเสียงกอกกแกกแกกปึ้งปึ้งปังปังรอบห้อง วันรุ่งขึ้นผมยังเพลียแทบแย่ พอดีว่าเที่ยวนั้นวันรุ่งขึ้นทางโรงพยาบาล นิมนต์พระมาให้คนป่วยได้ทำบุญใส่บาตร ผมได้ใส่บาตรแล้วกรวดน้ำอุทิศกุศล ขอให้ทุกวิญญาณอย่าได้มารบกวน คืนต่อมาห้องเงียบ ผมจึงได้นอนหลับเป็นการชดเชย แต่ว่าที่จริง การนอนอยู่ห้องรวมก็ดีไม่น้อย เพราะไม่มีผีมาหลอก มีแต่คนป่วยที่จะรบกวนกันเอง และที่ดีกว่านั้นคือ มีเพื่อนร่วมป่วยเตียงใกล้ให้ได้คุยกันไม่เหงา แต่ผมนึกสงสารลูกสาววงเล็บครูอิท ที่มานอนเฝ้า เพราะเธอจะต้องปูเสื่อนอนใต้เตียงซึ่งดูไม่ดีเลย แต่ถ้าเป็นห้องพิเศษในห้อง นอกจากโซฟาเธอยังมีที่ว่างให้ปูเสื่อวางหมอนนอนสบาย แล้วตอนค่ำก็มาถึง แปลกมากที่ว่า ในห้องนี้ตอนกลางวันไม่มีเสียงคุย แต่พอค่ำเข้าหน่อยเท่านั้นเสียงคุยก็ดังกันระงมราวกับอยู่ในตลาดสด ขนาดในกลุ่มที่ผู้ป่วยเป็นชาวพม่า ผมไม่ได้ยินเสียงคุยเป็นภาษาพม่า แต่เป็นเสียงคนไทยคุยกันดังตลอด ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องราวอะไร มาเล่าสู่กันฟังนักหนา ขนาดว่าในห้องมีผู้ป่วยเด็กถึง2 คน ตกกลางคืนเธอน่าจะส่งเสียงร้องงอแงบ้างแต่กลับเงียบ ซึ่งตรงกันข้ามกับพวกผู้ใหญ่ จนเวลา2 ทุ่มพยาบาลดับไฟ ทุกดวงในห้องผู้ป่วย คงหวังจะให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยได้หยุดคุยกันเพื่อให้ผู้ป่วยได้นอนหลับพักผ่อน คงเหลือไว้แต่ที่วอร์ดที่มีพยาบาลนั่งทำงาน ที่ยังมีการเปิดไฟไว้2 จุดและเปิดโทรทัศน์ช่อง 7ดูละครหลังข่าวแต่เสียงเบามากไม่จัดว่าเป็นการรบกวนผู้ป่วย คงมีแต่เสียงจากในห้องผู้ป่วยที่อยู่ในเตียงแถวสุดท้ายของห้อง น่าจะเป็นญาติคนป่วย ที่อาจจะเคยนอนดึกเคยนอนตอน 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ที่ไม่อาจจะหลับตาลงได้ที่ต่างลุกขึ้นมาสุมหัวกัน4 คน 5 คนแล้วก็นั่งคุยกันด้วยเรื่องนานาสาระ หรือไม่เป็นสาระ โดยที่พยาบาลก็ไม่กล้าที่จะไปห้ามหรือเตือน เสียงนี้ทำให้ผมแย่มากเพราะผมนอนไม่หลับเลย ทว่าคนพวกนี้ก็ยังมีส่วนดีอยู่ตรงที่ว่า พอเลย5 ทุ่มเสียงก็ค่อยๆเงียบไป และผมได้หลับไปราว2 ชั่วโมง ทว่า มารตัวใหม่ก็มาปรากฏขึ้นอีก เสียงดังมาจากห้องที่เขียนว่า ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลพิเศษ คราวนี้มาแรงมาก เป็นเสียงของคนป่วยผู้ชายที่อาการหนักแต่ยังมีฤทธิ์เดชมหาศาล โดยการร้องเสียงดังโอดโอยแบบเรียกร้องความสนใจ แต่ฟังแทบไม่ได้สับ บางครั้งผมได้ยินเหมือนเสียง เหมือนเรียกหมอและพยาบาลให้มาช่วย บางครั้งเหมือนเรียกภรรยาหรือญาติที่มาเฝ้าให้เข้าไปหา เหมือนต้องการให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แรกๆเหมือนมีเสียงผู้หญิงตอบว่า ให้พยายามอดทนอย่าส่งเสียงคนป่วยอื่นเขาจะนอนบ้าง ถ้าจะครางก็ให้ครางเบาๆเพราะเป็นการรบกวนคนอื่น แต่แทนที่เสียงนั้นจะเบาลง เขากลับส่งเสียงร้องดังยิ่งขึ้น จนเป็นเสียงตะโกน บางช่วงเป็นเสียงร้องขอ หนักๆเข้าก็เป็นเสียงด่า แทบว่าไม่ได้ดังแบบว่าไม่ได้ดังใจ และไม่มีใครมาสนใจ แต่จะด่าใครด่าหมอหรือด่าพยาบาลผมไม่อาจจะรู้ได้ แต่ผมรู้ได้ว่า ความต้องการของเขาไม่ได้รับการตอบสนอง เพราะสิ่งที่เขาต้องการมันไม่สามารถที่ ใครจะจัดการให้ได้ ผมฟังจากลักษณะการส่งเสียงของเขา ผมแน่ใจว่าเขาไม่ใช่คนดี และลักษณะการแสดงออกทางเสียงของเขาเป็นแบบเหมือนคนบ้า นักเลงหรือคนเมาเหล้า ไม่ก็เมายาบ้าอะไรสักอย่าง ตอนนี้เองที่ผมได้แต่นอนฟังจน6 โมงเช้า และเสียงนั้นค่อยๆเงียบไป มันน่าแปลกที่ว่าทำไมพอตอนเช้าและตลอดทั้งวันของวันรุ่งขึ้น ที่ผมยังไม่ได้ไปเข้าห้องผ่าตัดและถูกย้ายไปอยู่ห้องพิเศษ ผมไม่ได้ยินเสียงของเขาเลย หรือพอกลางวันเขากลายเป็นคนดีเป็นคนปกติแต่พอกลางคืนผีเข้า ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ใน YouTube พันชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ